กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ฝากเข้าไปติดตามทางแฟนเพจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> มา วันนี้ก็อยู่ ที่ตู้รถบัสนะครับ ลากตู้รถบัสมาส่งนะครับในใจกลางเมือง ร้อยเอ็ดเลย นะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้างานครับว่าวันนี้นะฮะเราจะเอารถเข้าได้ไหม เป็นรถบัส12 เมตรนะครับนี่ชัยภูมิชุมแพครับ โอ้โหรถเยอะมากเลยตรงนั้น เป็นหอประชุมนะครับเป็นโรงแรมหอประชุม พอดีเฮียแกบอกให้จอดรอตรงนี้นะครับ โอ้ใจกลางเมืองรถมันจะเข้าได้ไหมครับมาชมครับ วันนี้ว่าเราจะเอา รถคันนี้เข้าได้ไหม แกบอกว่าพื้นที่แคบนะครับ เพราะว่า มันต้องได้ โยกหลายครั้งแกบอกนะฮะ รถเยอะไหมวันนี้ วันอาทิตย์นะครับวันนี้นะฮะเมื่อเช้านี้ก็จัดส่งรถครับ พอดีลูกค้ามาจาก ศรีสะเกษนะครับ มาจัดส่งรถ <laughs> มาซื้อรถสาย เสลภูมิร้อยเอ็ดครับเมื่อเช้านี้สีส้มแดงเหมือนกันนะครับ เอ๊ส้มขาวเหมือนกันเหมือนคันนี้เลย ปะเดี๋ยวมาดูหน้างานครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเขามารับนะครับ เดี๋ยวจอดรอก่อน โอ้ลมแรงมาก ป้าดเพิ่นว่าบ่ไก่ ได้ขี่รถมา เดี๋ยวไปดูหน้างานครับ เสียงลมแรงมากเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้างานครับ นี่ ใส่ นี่รถบัสโอ้โห ถึงแล้วครับแถวนี้มีแต่ร้านอาหารโรงแรม โอ้สบายสบาย
น้องจอด ว่าแล้วเขาดูบอกนี่ละ
โอ้โห
โอ้ต้องขับรถมาครับ เออครับ
เฮ้ยมันก็ต้องได้ขับมาอยู่แล้วล่ะ
ก็อยู่ต่อข้างไหน นั่งรถเนี่ย มันถอยหลังเขา
ถอยหลังเข้าบ่
เอ้ยไม่บอก
ไม่
โอ้เขาจะไปพุ่มใส่นอกบ้าน ไม่มันเหมือนย่อยเด้ ฮะ มันงอลงมา
เขาย้ายต้นไม้ตัวนี้ออกปะ
หันหัวไปทั้งพี่
เอาหน้าออกมาครับ
เออหน้าออก จอดถอยหลังมาก
โอ้สบายพี่ สบาย
เขาได้วะ มันสบายอยู่อยู่ทางไหน
บ่อยู่เทิร์แล้วถอยมาพุ่นเลยพุ่น
มันจะได้สิเลี้ยวเขาได้มันจะเดายา
ไปพอพุ่นปุ๊บถอยเขานี่เลยนี่
ทางที่ดี ขับรถมาเอานาไปพุ่นดันเขามานี่ง่ายกว่า
เข้าใจเข้าใจ
อันที่ไปพุ่นโค้งน่ะ
เจ้าจะไปกลับใส่
เนี่ย
สิบกลับพูนทอง
แม่หนาร้านต้อม
พูนทองหมดแล้ว ต้อมยิ่งเจริญนะครับ
ต้อมยิ่งเจริญทรัพย์
จักของสาวอยู่นั่นว่า
โอ้ยปาดผม
ไปเดี๋ยวเขาถ่ายอยู่นี่
ไม่ให้
เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่นี่ไป
ผมแลดินอยู่
อันนี้เศร้าบ่ครับเนี่ย
ที่ผมเอง
ไอ้ยังคือมันคือหน่อยเลยนี่คือมาสิ
มันเป็นสามเหลี่ยมไหม
โอ้สามเหลี่ยม
มันเป็นสามเหลี่ยม
โอ้สมบูรณ์มีแต่ร้านอาหารร้านนั้นนั่นตัวนี้แถวนี้
แบ่งให้เขาเซาไหม วันนี้คนเซาเก่าเขาออก
อ๋อ ครับ
ก็เลยไปสิเฮ็ดรถบัสนี่แหละ
อ๋อแต่ก่อนมันเป็นอย่างครับบางนี่
แต่ก่อนเป็นร้านอาหารคือกัน
อ๋อมีแต่ร้านอาหารเนาะแถวนี้เนาะเส้นนี่
ร้านอาหารร้านเหล้าร้านนั่น
โอ้บ่เคยมาจักเทื่อเลยแถวเส้นนี่
เวลาจอดนั่น พอ หันหัวมาทางพี่แล้วทางขึ้นมันสิอยู่ทางพี่
ใช่
โจงทางยางไว้เมตร20
ฮะ
จอดนี่จอดนี่
จงจังได
เอาเวลาคนยางขึ้นมันก็ต้องมีทางยางขึ้นมันบ่ล่ะ
อ๋อก็บอกให้มันเบียดพี่
บ่ให้มันเบียดพี่ให้มันมาเบียดพี่
อ๋อ
ว่าหมาย ให้มันมาเบียดผมวัดแล้วอันนี้มัน3 เมตร
เขาขึ้นทางขวาก็ได้เด้
มันขึ้นคนขับไหม
แมน
ว่ามันทางเดียวทางมันขึ้นได้สองทาง
บ่
ก็ให้ขึ้นทุกทางอะล่ะแต่ว่า
โอ้ครับ
เขาจะขึ้นทางนี้เป็นหลักมันว่าล่ะ โจงทางยางเว้ย
เฮ็ดดาดฟ้าน้ำได้การเลยได้นี่วิว
โอ้รอมันอยู่บ่ฮอดเหยียบเลยสุด
กับเบียดเบียดละ
ก็เบียดเลยก็เบียดเบียดเบียดเลย
เอาไป
แล้วเบ็ดเซ็ตหนามันเห็นไหม
ไป
เห็นไหมอยู่เลาะเลาะ เลาะเลาะผิด
นี่เรานี่มันจะขึ้นได้บ่นี่ ฟุตบาท แต่ใครอยู่ฟุตบาทสโลปยังน้อย
เฮ้ยค่ายมันนั่นบ่
บ่ถือบ่พูดหรอกครับ
ค่ายมันต่ำ
บ่ต่ำแล้ว ไอ้ โควิดเป็นเหตุ ไป
เจ้าถ่ายนี่เลยไปนั่
เดี๋ยวไปลากมาก่อน ไปแล้วผมจับคันหลังมา
อ๋อจับข้างหลังผมถ่ายนี่แล้ว
ไม่ไปส่งเลยเนาะ <laughs> ไกลเลย
เออ
โอ้ยลากมาพี่ก็ได้มาหัน
โอ้ยผมหู
ครับ
รถมันหลาย
ครับ อย่าคิดว่าง่ายครับ <laughs> เรียบร้อยครับ บาดเจ็บนักรบต้องมีบาดเจ็บนะครับ รถ โอ้โห เฟ้เลย พื้นปูนแตกครับ รถติดหน่อยครับ โอ้โห ถอยหลังไม่เหมือน เดินหน้าเข้านะครับ โอ้โหตาแตกเลย โอ้ เหนื่อยครับ พวงมาลัยหนัก พูดไม่ออกครับเหนื่อย นี่ฮะฝั่งนี้ ฮะ เดี๋ยวคอยชมครับคันนี้ ว่าเฮียแกจะทำอะไรครับ นะฮะ ถอยหลังครับ พื้นที่ก็ไม่ใช่ว่าถอยตรง <laughs> ต้องหักซ้ายเดินหน้าครับ ไปกลับรถปั๊มปตทนั่นนะ ข้าง หน้าร้านเจ๊หมวยนะครับ ต้อมยิ่งเจริญนะครับ นะฮะพอดีเลยครับ เดี๋ยวมาคอยชมว่าป๋าแกจะทำเป็น ร้านอะไรนะฮะ นี่บ่โรงแรมเฮีย
แม่นแม่น
นี่บ่ฟอเรสนี่บ่
แม่นพ่อเรียน
ฟอเรสเนี่ยที่พักรายวัน รายวันรายเดือน รายชั่วโมงมีบ่
นี่คือกัน
โอ้ชั่วโมงนี่หามาเองมันบ่ <laughs> เนี่ยเจ้าของโรงแรมครับ
มาพาไปเบิ่งก่อน
ฮะ
พาไปเบิ่งข้างในตอนนี้
ข้างในห้องบ่ อันนี้เสียดยังครับเนี่ยอันนี้
เฮ็ดร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม
โอ้แล้วก็เฮ็ดสดออกมานี่มันบ่พื้นที่ยังได้อยู่
เรื่องนี้เฮ็ดดาดฟ้ากินทั้งเครื่องนี่ล่ะ
อ๋อ
โอ้เป๊ะเลยว่ะจอด เยี่ยมมาก มันน่าซ้อนสิ
หัวหน้าสอนอาก
โอ้ของแท้อีกเห็นในคลิปหลายเที่ยเลย
ว่า <laughs> สอนอาก
สวยเลย จังแปลว่า
เอายัง
ไม่ตา
เอ้ยยังให้เป็นแววครับไฟนี่
เพื่อจะไปเอาครับพัดไปจะ
มันแตกตอนไหนวะ
แจกตอนที่รถมันไหลขึ้นไปรถ
ว้ายมันพัดกันแล้ว
อ๋อ
มันไหลเข้าไปหาน้ำ
ไหลขึ้นไป
ไหลไปใช้รถผมไหมตอนเล็กมันเอียงกันสินะครับ
อ๋อ
อันเล็กมันตรงๆมันสิบ่ไหลมาครับ
อันนี้ถือว่าน้อยได้ครับเนี่ยกระจกแตกไฟตาแตกอันเดียวนี่ถือว่าน้อยได้เนี่ย
ญาติตั้งแต่คนแตกมันเสียหาย
นี่พวกไม้ตัวนี้ก็อันตรายนี่กระจกมันบ่ค่อยเห็น
อันไหน นี่ยังบ่อันไหน
เออ นี่ตรงนี้มันเอียง
ถ้ามันบ่เอียงนี่ขึ้นมันสิได้เยอะหนุนยาก
มันเอียง กับเสาเนี่ย
แม่นอยู่
มันเหยียดแค่นี้เลย
เออกับเสาไฟ
เสาไฟฟ้า
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
จังเลยเครื่องแหละครับ
ปานเขี้ยนยกรถเว้ย
ผมหาโลโก้ให้อยู่สองอัน
เออให้เนี่ย
เอามาสองอันบุญเอามาเบิ่งอยู่นี่เอาคือมีอยู่อ่ะ
กระจังบ่มีบ่
มีข้างหน้า
เอามาใส่นะไปกระจัง
มันบ่มีก็
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลย
บ่มีใครควง
แจ๋วเลย เออ
มันมีไขควงเลย ต้องใส่ไขควง
อ๋อน็อตมีปะ เออเอาไว้เดี๋ยวผมใส่เองก็ได้แล้ววะ หูมันตรงกันอยู่นะ
ตรงกับอันเดียวกันของมันเลย
อ๋อของมันโอเค
เพราะว่าผมถอดออกผมลากมา
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วอันนี้ดึงเบรกมือเบรกหยังวะนี่
ยังนี่ยังนี่
ฮะมีเบรกมือดึงมีหยังบ่
โมมี่ครับ
ปล่อยมันเลยมันหมด
ปล่อย <laughs> โอ้โหดูครับ มือแดงเลย เนี่ยแผ่นเหล็กปิดไว้ให้ ห้องพักนะครับเบอร์โทรก็อยู่นั่นแหละครับผม เดี๋ยวพาไปดูห้องพักแป๊บนึง
รถเมล์วะ
อะไรครับ
ดูรถเมล์วะ
ห้องคันหน้าเลยก็ได้ห้องคัดซีก็ได้ โอ้โห หัวหน้าสอนเอากระจกใส่หลุดเลยครับ เนาะเหมือนเดิมแล้ว <laughs> พื้นที่มันแคบนะครับโอ้โห โอเค ต่อได้ครับ ไปดูโรงแรมเดี๋ยวไปพาไปดูโรงแรมครับใครอยากมาพัก เดี๋ยวพาไปดูชมโรงแรมครับ อันนี้ก็พื้นที่เช่าเบิดมาครับ
เศร้า
อ๋อมันเป็นห้อง
ให้ขายของ ข้างหน้าฮะเกี่ยวกับขายผลไม้ขายน้ำปั่นขายลูกชิ้นปิ้งขายหยังไงนะ
อ๋อ เอา
เออ
ครับ
นี่เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
อ๋อเอาเป็นรายเดือนบ่มีรายเดือนน้ำ
เออ ใครสิมาหยอดก็ได้เออ
อ๋อครับ บ่ไอห้องพักไหม
ของพักก็มี
มันอยู่ใกล้บ้านนี้บ่เคยเข้าพักแล้วผม
โอ้มาพักเนี้ยวะ
โอ้ ใกล้ๆตรงแม่เขาสิว่าโอ้ยอยู่ใกล้ๆบ้านก็จะมาพัก
โอ้ ยไม่มีคนรู้จักดอก
อ๋อเป็นบ้านเป็นหลังบ่แม่นโรงแรมเป็นตึก
เออเป็น
บ้านเป็นหลังนะ
รีสอร์ทเป็นโรงแรม นี่
ป้าเคยได้ที่
บ้านต้นไม้ มีของพักทั้งที่
โอ้ต้นคออีกต่างหาก
เออสุดก่อนไง นะมา ขวดแก้วเห็นไหมขวดแก้วมา ขวดเอามาสองขวด
พื้น พื้นที่จากไรครับ
8 ไร่
8 ไร่
เออ
พัดโท
ได้
โอ้นี่มีแขกอยู่ตัวนี้
นี่ ลมลื่น
ครับ
ต้นไม้หลาย
มีแต่ต้นไม้เนาะ ต้นย่างต้นย่างก็มี
สวยงาม
โอ้เป็นห้องก็มี
ห้องตรงนี้หลังตรงนี้
โอ้หลายตัวนี้
เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะ
ครับ เฮียก็พักอยู่นี่เลยบ่
เนี่ยของนอนนี่
รายเดือนบ่ครับ
มีรายวัน
อันนี้รายวัน
รายเดือนอยู่ข้างหลัง
อืม จักปีแล้วครับ
เอาไปเลยก็ได้ว่าต้อง
โอ้งามโอ้ โทษนะ จักปีแล้วครับเนี่ย
เฮ็ดมา10กว่าปีแล้ว
โอ้ห้องยังสะอาดอยู่ตัวนี้เนาะ
ค่อยๆเฮ็ดปีละหลังสองหลังไปสั่นไหม
ครับ อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดที่เดียว
มีคนหมดเหรอ เอาห้องคือยังสะอาดอยู่10 ปีหรือเฮ็ดใหม่ป่ะครับ
อันนี้นี่ตึกใหม่
ตึกใหม่
เออ
อ๋อ
นี่เฮ็ดได้2-3 ปีแล้วตึกนี้
แหมห้องน้ำเข้าไปนอนได้ปะเนี่ย
โอ้ยนอนนี่ นี่สามารถนอนได้
<laughs> ครับ
นี่นอน
จักบาทเลยรายวัน
อันนี้ขึ้นละ500
คือละ500
เออ
อ๋อ ชั่วโมงเดียวบ่มี
ชั่วโมงไปทางหลังฝุ่นทางแอบฝุ่น
เป็นตึก อ๋อ
อันนั้นชั่วข้าว
จักตึกจักห้องครับอยู่นี่
ที่นี่มี30ห้อง
30ห้อง แล้วอยู่ทึนแล้วมั้งกำไรแล้ว เหยียบจระบีมาใส่เนาะบัดนี้ โอ้นี่ครับที่8 ไร่ครับอยู่ในใจกลางเมืองร้อยเอ็ด ใจกลางเมืองเลย เกือบเหยียบไม่ใช่เข้าไปว่าหันเข้าจระบีแล้วเลย ไล่ใครครับอยู่แถวนี้
โอ้หลายอยู่แล้ว
<laughs> ไล่
ตะกี้ว่าเป็นราคาแล้วว่ามีถนนนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีถนนตัดผ่าน
เป็นถนนของเฮีย ยกให้รัฐเลยเห็นบ่
แม่นเว้นขึ้นเลย
โอ้เว้นให้เพิ่นเว้นขึ้นเลย ดีแล้วมันจะได้เจริญบ่ครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นสาธารณะมันก็บ่ค่อยมีคนเข้ามันบ่ เอ้ยถ้ามันเป็นอะไร บุคคลไหม
แม่น
เว้นขึ้นมันก็เจริญขึ้น เป็นของรัฐ
อันนี้ก็ ต้นไม้ใหญ่ๆเขาก็เหลือไว้ เขาสร้างบ้านลบต้นไม้ดิ
โอ้ ครับอ๋อเฮ็ดแบบบ่
เออ เออเฮ็ดตามสภาพนั่นน่ะเออ
อ๋อต้นไม้ใหญ่เก็บไว้
เก็บไว้
ดีกว่ามาปลูกบ่แม่นถึกๆเด้
เออ
ต้นไม้ อะไร
พาไปเบิ่งน้ำตก
น้ำตก
เออ
ถ้าขี่เขามาก็เข้านี่เลยแม่นบ่ ครับ
เออ
ถ้าไอ้
เนี่ยนี่ติดต่อของครับ
ขี่เขามาก็แวะเข้านี่ก็เลย
เออ
กดกิ่งเลยดึกๆอะไร
ได้กดกินก็ได้โทรก็ได้
อ๋อ
เออ
รายเดือน2,500ถึง 5,000
เออตึกนี้เป็นรายเดือนนี่
อ๋อรายเดือนเป็นตึก
รายเดือนอยู่ทางนี้
มีเสาบ่ครับ
มี รายเดือน มีน้ำตก
รถบัสจอดได้ป่ะนี่ได้แล้วเนาะรถบัส
ได้ มาเลย
รถบัส
ร้านตั้งหลายนะ
โอ้ ยังว่างอยู่ตัวนี้
นี่ อันนี้เฮ็ดไว้ แต่ว่า
ยังบ่ตก
แต่กี้มัน
ตกอยู่
เป็นสวนอาหาร
อ๋อ
วันนี้เศร้าเฮ็ด ก็เลยบ่ค่อยมีคนดูแลเท่าใดแต่ว่าก็
แหมต้นไทรไง
เป็นต้นไทรใหญ่เป็นสวนกลางเป็น หม้องพักผ่อนหม้อง นั่งเล่นนั่งกินข้าวเนื้อย่างก็ได้
ลองนี่ดิ ผมไทร
ต้นไทรใหญ่
โอ้พื้นที่ยังเหลือหลายอยู่ตัวนี้ข้างหลัง อันนั้นก็ติดถนนเลยบ่ครับ
ติดถนนซอยแม่นถนนหมู่บ้าน
อ๋อซอย
เออ
เข้าทางนั้นก็ได้ตัวนี้
เออ
มันตก โอ้เบิดเท่าไหร่ครับนี่เห็ด
โอ้หลายแสนอยู่
คันตัวนี้นะ
เออเอามาปั้นเอาดิ
อ๋อ
เอาปูนปั้นเอา เอิ้นสร้างมาจากโคราชเนี่ย
เป็นถ้ำมันว่านะ ข้างในเป็นถ้ำว่าย่างเขารอดก็ได้
แม่น สิเฮ็ดเป็นเวที เวลาจัดงานแต่งงาน
อ๋อ
งานนั้นงานนี้สิเป็นเวทีอยู่นี่ ข้างในก็เดินไฟเดินหยังไว้เด้
ครับ
มีปั๊มมีเปิ่มอิหยังแต่ตอนนี้ยังบ่ได้นั่น
ยังบ่บูรณะ
เออมันโควิดอยู่
ปล่อยไว้ก่อน ครับหมดแล้ว โอ้เบิดหลาย
ค่อยๆเฮ็ดไปไหม
มีโครงการบ่ครับนี่
มีอยู่เห็นไอเดียเจ้าใน YouTube ว่าสิเฮ็ดรถบัสเป็นบ้านอิหยังน่ะ
โอ้โห
นี่มาจอด <laughs> ได้วะบ่ดิ
ได้ครับ ถ้า12เมตรที่ผมเอามาส่งหันก็ได้สองห้อง
อ๋อได้สองห้องเนาะเออเออ
เขาเฮ็ดสองห้องห้องน้ำในโตเลย ที่ผมไปอยู่เขาฉกรรจ์อะที่เขาเฮ็ดอะ
เออเออ
ก็ได้สองห้องก็ดีเลยล่ะแต่มันก็
ก็ดีอยู่
ได้โรแมนติกไปอีกแบบหนึ่งพัก
มันแปลก
ครับ
มันแปลกอืม
แปลก สองชั้นก็ เท่าไหร่4,500ป่ะคืนหนึ่ง สองชั้นรองรับได้7คน
ครับโอ้7คน
ครับเป็นสองชั้นเด้
หลายหลาย เออเออเออ
มีห้องน้ำสองห้องข้างล่างห้องหนึ่งข้างบนห้องหนึ่ง
อ๋อ รถสองชั้นน่ะ
ครับผมรถสองชั้นรถของชานทั่วพวกนั้นนะ
อ๋อ เอออย่างนี้มันถึงได้พื้นที่เนาะ
ใช่
เออเออใช่ใช่
แต่มันต้องคืนละ4,500 5,500ไปใช่
เออเฮ็ดสองชั้นน่ะคืออยู่
สองชั้นรองรับได้7คนจังซี่นะครับ
เออเออคืออยู่อะ เหมารถไปเลยเนาะ
แม่นครับเหมารถ
พวกมาเป็นครอบครัวใหญ่
อยู่เขาฉกรรจ์
อืม
โอเคของอันนี้ อันนั้นครับของเฮียป่ะข้างหน้า
ข้างหน้า
ครับ
ก็ที่เฮียจะให้เขาเช่าเฮ็ดร้านอาหาร
อ๋อ โอ้มีแต่ร้านอาหารเนาะแถวนี้
เออมันเป็น
กลางคืนสิบ่วุ่นวันวุ่นวันบ่วะ
โซนอาหาร โอ้ก็แสงสีเหรอ
บ่
เออ
บ่เคยเข้ามาเที่ยวเที่ยวร้อยเอ็ดแต่กสิณผมยังบ่เคยไปเที่ยวเทื่อ
เด้เอาคืนนี้ก็นอนนี่เดี๋ยวพาเที่ยว
<laughs> โอ้ยเพิ่งบ่ายโมง
<laughs> เดี๋ยวพาเที่ยว
นี่เด้หัวหน้าสอนนี่เด้อ
<laughs> เอากินได้กัน
ครับผมครับผม